สวัสดีนะครับ อยู่กับผม โอโฮซาซา Channel วันนี้ก็จะมารีวิวไลน์เฮียนะครับผม ว่าคนในไลน์อยู่ไหนกัน ครับ เริ่มกันเลยครับ เขาจะเอาเฟซบุ๊กหรือว่าไลน์ก็ได้นะครับผม จุดนะครับผม โอเคครับผม แค่นี้แหละ ดูนี่นะครับ แป๊บหนึ่ง ไปกดไม่ได้ ต่อไป แป๊บ ดูจะไปไม่ได้ โอเค แล้วก็กดต่อไปครับผม ก็เสร็จสิ้นเลยครับ ไม่ต้องอ่าน หรือว่ากดอ่านก็ได้ ถ้าอยากอ่าน แต่พอไปอ่าน ไม่อยากอ่าน เปิดตำแหน่งครับผม เปิดเลยครับผม เปิดอันนี้แหละ ไหนๆ จะเปิดตำแหน่งครับผม เปิดเลยครับผม เปิดเสร็จ เปิดเสร็จปุ๊บ
โอ้ ไปรับของแม่มาเร็ว
แป๊บหนึ่ง
อะไร เร็ว
ๆ ต่อกันเลยครับผม เอาไหนอะ
ถอดได้ไหมลูก
ไม่มีคนมาหาเราเลย
ถอดให้เอิญก่อน
เดี๋ยว
โอ้โห เปียกน้ำมาเลย โดนใครสาดน้ำเนี่ย
นี่อยู่นะครับผม เดี๋ยวขยับมา
เปียกปะเนี่ย
ผมก็มานะครับผม ผมอยู่ซอยเสนานิคม
หมวกของเอิญ
นี่ครับ บ้านเลขที่ครับ
เดี๋ยวอยู่บ้าน
ไหนอ่ะ ไม่มีคนใช้หรอกเนาะ น่าจะใช่ มีแค่คนเดียว
กินเร็วๆ เดี๋ยวละลาย
นั่นแหละ แค่นี้แหละ ไลน์เฮีย ไม่มีอะไรบ้าง บ๊ายบาย
เปลี่ยนเสื้อก่อนนะลูก
อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผม